อะไรเหรอจ๊ะ
โอ้
เฮ้อถ้ามันติดเลือดไหลถ้ามันติดเลือดไหลกูได้เลสนะสัตว์ฮากว่านี้เยอะ
<laughs> แบบใหม่โลตัสทัวร์ วันนี้เวทคิง เขาเรียกอะไรวะเวทคิงร่างเหรอ ร่างพิเศษ เขาเรียกว่าอะไรวะ
คุยกับใครวะบาส
ตะปงไงตะปง ว่า อืม อ๋อ เนี่ยตะพงจะกลับไปสู่เกม ที่แท้จริง
เกมหมา
ครั้งหนึ่ง โดตาทู คาตาตะกูกด เฮ้ย เฟิร์สแบท
โดนกูไอ้เหี้ยเปรียวตีนดีนัก
ปิดม่านแป๊บ แสบตา โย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  อืม เฮ้ยเอาอะไรอะเอายังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าว อ้าวอ้าวยาว ก็ฟรีครับก็ฟรีครับ ฟรีครับยังไงครับ เออเจ็บเจ็บเจ็บเอา ทำไมอะ <laughs> ป่ามันคือตัวอะไรวะ วีโก้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ทันโว้ย เฮ้ยกลับมา โบะ โบะ เฮ้ยกูไม่ได้เอาอีกไนมากูเอาได้มา อ้าว ก็โดนกูไปดิ เหี้ยว่าทีพีมาเนี่ยว่ะไม่ได้เอาอีกไนมาลืม มังกรเปล่าวะไอ้เหี้ยใจเย็นนะ ยังดี
โอ้โห
ที่กูต้องเติมไปเช็คเอง
สัส เอาเกมเปลี่ยนปะเนี่ย โดนกูดังซะ
ถ้าได้มาแล้วเอาไปก่อนเลยทีหนึ่ง มา มา ก็มาดิ ก็มาดิ มีเต็นใจสู้อยู่แล้วมาดิ
มีเด่นใจสุด
เนี่ยกูห้าวกว่าตอนกูเล่น AD เยอะเลยวะ เอามั่ว มั่วแล้วอ่ะ มั่วแล้วอ่ะอันตีแต่กูไม่ตายนะ ตัดเลยอ่ะ
โหออกของโคตรจังไรเลยเหี้ย กูก็ว่าถ้ามันเจ็บแปลก
มาดิ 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 วันที่ไหนอะ พุ่งมาพุ่งมา พุ่งมาดิ ไม่ได้เล่นคารา ไม่ได้เล่น หยิบบาร์แล้วกูเดิน เดินเลยดีกว่า ว่ามา ไม่ว้าไว้ เอามาครับกลับไป เอ๊ ยิบช่วยล่างเอ้ยยิบช่วยบนเนาะ เอา
ๆอ่ะ
เนี่ยป่าตายโอเค
มามึงต่อเลยโอ้ย
ยังไงดีนะยังไงดีนะ เอา มั่วนี่ มั่วนี่เอามั่วเอามั่ว มั่วนี่เอายังไงเอา ไปแล้วนะลูกบอลนะ กูหิว กูหิว
<laughs>
โอ้โห ฉีกเข้าบ้านจะตายอีก นั่นไปนั่นไป
เกิน
โอ้ จริงเหรอ50 บาทเลยเหรอนี่มันได้เยอะจังวะ แต่มันได้ยากอะดิ มันจะได้มาได้ยังไงล่ะ เฮ้ยโอ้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 เจ็บเจ็บ เจ็บเว้ย ชุดเดียวเท่านั้นกูเกือบตาย ตาตาเริ่มแรงแล้ว โอ้โห โอ้รีบไปเลย โอ้รีบเพื่อนนั่นเลย รอไฟต์ต่อไปเลยดีกว่านะรอเลย กลับบ้านก่อน ไฟต์ต่อไปสู้แน่ เออ แต่การงานไม่ได้ กลับไม่ได้ พี่หีเดินเหินนะ <chuckles> ราคาลงมาจัด ลงไวจัด เฮ้ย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  โนเว้ย เอ้าโอ้โหตายโอ้ยไม่ตาย บอกเขาให้ อืมนี่ไงนะทีนึงเผาก่อนเผาหน่อย เผาสักหน่อยแล้วกัน มังกรเกิด
เอ้ามีคนไม่มาเอาเลส เอ้ยมีคนไม่มาเอาบู ขอเลยแล้วกันงั้น
บาสมา มาดิ บาสมาสิ ลอยละ เฮ้ยเบโก้มา เอ๊ะ โอ้โห โอ้โห อืม รวบเขาให้ไงนี่ไง เฮ้ยเอามันไป แต่คนเดียวได้ใช่ไหมยี โอ้ยทีเดียวเองให้กูไม่ได้เหรอ
ควยอะไรสัตว์
ไปวิชันแล้วเว้ยลำกลางแตกครับผม เดินเหิน
โดนหนวดตีตาย
อ้าว อ้าว
หลบไม่ทันนี้อ่ะ
เดินเหินนะจ้าเดินเหินจ้า เฮ้ยปาตา ไม่งาม ปวดลึกๆแป๊บ ไปไหนเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โดนเลยกู มันเห็นกูเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โห อีกทีเดียวกูจะตายแล้วนะโอ้ย กูจะช่วยมึงยังไง ปั่นโค้ง ไอ้อยู่นั่น โอ้มิดเย็นเต็มเลย
เลือดป้อมกูเหลือแค่นี้แหละกูไม่ให้อะทำไมอะ โอ้โหแฟดเลยเหรอ กลัวจัด
หิวหิวจัด
มึงเอาเพื่อนมึงมาปะเนี่ย
คากับคาตาอยู่ตรงกลาง ช่วยปะเจ้าปะช่วย มามา
ถ้ามึงอันติกูก็เดินออก
มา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  ไปไหนล่ะครับพ่อหนุ่มครับ โดนซะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทีมกูบอกกูยอมแพ้ฮัลโหล
โอ้โหตรงกลางมา
เอาลิฟต์เดียว
ไม่ได้มา เอากลายบ้านเราเลย
ไม่เอาตีไม่เอา
คาตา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 
ได้
ทำอะไรอยู่ครับอุ้ย เห็นอะไรไม่ว่า ถอยมานี่ เลนล่างยับ เร็ว เฮ้ย ตามป้อมเลยวะ
โอ้ ยป้อมกูเนี่ย เด็กเหี้ยนี่เดินมาทุบทีเดียวไอ้สัตว์โอ้แบ็คเคฟ
เราคากันอยู่ ขึ้น เอ้า ไหน โอ้โฮเจอ Viego อีก เฮ้ยเชี่ย มาดิ ปุ๊บรวบ อืม อืม โอ้โฮโดนเผา โอ้โฮรักมาช่วย
โอ้ยเหี้ยตายเออ
อ้าวตาย
ต้องตายให้กูแล้วแหละไอ้เหี้ย จริงจะเอาเลยก็ได้นั่นน่ะ
อีทไปไหน
เอดีเออ
เก็บมา อะไรเนี่ยปุ๊บ
อ้าวดึงว่าวแล้วนะ
Echo มาแล้วอะเฮ้ย กูโดนอะไร มีโดนหรือเปล่า อ้าวเรียบร้อย โอ้โฮอันติ รวบก่อน สกิล2ปุ๊บๆๆๆ ปุ๊บเขาให้โอ้โฮ Viego โดนใส่กูเลยโอ้โฮอ้าวพอมันกูก็เรียบร้อยสินี่ไง
อา
มันบางเฉียบ
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
<chuckles> ตัวกูมันบางเฉียบเลย
โอ้โอ้
Can't touch me ระเบิดหมดเลยเหรอ คอนโทรล คนปักแล้วนะ อ๋อ บนเนาะ เออ ไปดิ อ้าว ได้เลสฟรี
ไม่นะบาส
ได้เลสฟรีเฉยเลยอะไรวะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะผมไปเจออะไรบางอย่าง แถวนี้นั่นไง เอาดิ หยุดไว้ก่อน ไม่อยู่ โกโก้โซนบ้าน รักที่นี้ว่ะโอ้3ตัว ไม่มา เฮ้ยอันติไปไหน เราโดนบีบเล่นที่แคบ ตีเลยเหรอเดียว
เออกูยังไม่นั่นก็ได้มั้งสัตว์
เดี๋ยวพวกมัน ก็รวบไปเลยสิครับน้องๆ ไป
Come on boy
ขึ้นไป อยากตึงๆ ไปเองนะไป นั่นวะ ตึงๆ ฉี
เมื่อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห เยอะไปเฮีย
มีมา อะไรวะ อะโต้เออโต้มา ป้อมแตกอะ ค่าตังค์ ต้องอันติเลยเหรอเฮ้ย มันเก่งไป
เออ ไอ้เฮียนั่นหนักแล้วนะอีอ้อยโดนไอ้เฮียนั่นโซโล่นะ
ยีไปไหนวะ นี่กู้มา โอเค โอ้โฮ โอ้โฮ ไอ้ยีทำอะไรอยู่อะ ไอ้ยีเดินหน้ามังกรเนาะ เนี่ย
โอ
ไปมังกร้เนาะ
ยโอ้ย
มันติดโดนเนาะเอ้ยได้คาตาแล้ว
กูรอดได้ยังไง
เออเสียมังกรเลย ไม่มีสมัยอ่ะ มีภาษาไม้เอ็ดเรียว เฮ้ย โอ้โหใหญ่นะ ใหญ่เต็มเลยเฮีย นี่ก็วอร์ด วอร์ดอะไรขนาดนั้น
อืมเกือบนะมึง
อันตีเลย เอ็ดเรียวนี่ไม่งกอันติเลยดีว่ะ
กด
ไม่งกเลยยิงไปเลย ยิงให้หมด
แต่เดี๋ยวนี้ก็เจอแต่คนเล่นเอเรียลอย่างนี้นะที่แบบมีอติก็กดมีอติก็กดอะ
อืม เอ๊
คัมออนแมน
ยยังไงเนี่ย มันเจ็บอยู่อ่ะเจ็บอยู่นะ เออขาตาเหี้ยตกใจ
เฮ้ย
มาไหน เอากลับมาไหมอืมโดนไปดิ เฮ้ยโอ้โหกดช้าไป ออกใหม่แล้วนะ ได้บอลเนี่ยพอดี บอลลองจี้บอลลองจี้ โอ้โห มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
กูดังหมดไม่สนลูกใครไอ้สัตว์
แรงแรงแรง
ก็ไม่ไหวนะอันนี้ก็ไม่ไหวนะ
แรงเลย
จับดังหมดไอ้สัตว์
จบจ้ะ จบจ้ะ อืม จบจ้ะ
ไม่ไหวนะไม่ไหวกับดาเลียสกูนะ